บันทึกบันทึกไว้ เปิดเสียงค่อยๆเออเปิดเสียงค่อยๆเปิดเสียงแค้นค่อยๆบ่ต้องแห้ง นี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าเสียงแค้นคือมุ่นเข่าอีสานเฮาอลังคาซ้ำดินฟ้าทรงให้อีสานใดดอกคูแค้น แม้นอึดอยากมาแค้นเสียงพิณแค้นบ่จางหายซ้ำกับโขงคิมมุ่นคูอีสานเหนือไต ฟังย่ำใดก็ยังซึ้งหอมหูบ่หูเบื่อพิณแค้นซ้อมมวนเอาเหลือมีเสียงล่ำเสียงเพลงขาเข่าผสมเข่ากันมวนเพลินพี่น้อง หมอลำคณะสงวนบันเทิงศิลป์นะครับมื้อนี้ได้มาบันทึกนะครับบันทึกเพื่อที่จะไปออกอากาศสถานีวิทยุให้พี่น้องได้ฟังกันสำหรับมื้อนี้อาจารย์สนชัยกะ ก็ได้รวบรวมศิลปินบางส่วน หมอลำ หมอลำหมื่นต้นๆนะครับขึ้นไปเรียกได้ว่า พี่น้องอยู่ไกล นะครับอยู่ไกลพี่น้องสิอยู่ทางไทยทาง ติดฟังลาวก็ดี ต้องการอยากได้หมอลำศิลปินสงวนบันเทิงศิลป์นะครับอันนี้คือหมอลำเป็นบางส่วนนะครับลำเตย นะครับลำเตยลำไส้ดนตรีลำลำไส้อย่างนี้มีครบหมด เป็นหมอลำนะครับหมอลำเขาเรียกว่าหมอลำผาชา หมอลำย้อนยุคหมอลำเก่าโบราณ สงวนบันเทิงศิลป์นี่เคย ลำมาแล้วก็มีแดนเซอร์มีหางเครื่องตั้งแต่ สมัยก่อนๆนะครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่าผู้ใดมีทุนก็เฮ็ดไปหมอลำเต็มวงใหญ่กับราคาก็หลายแสน นะครับแต่สงวนบันเทิงศิลป์นี่ ผู้ที่มีใจรักผู้บ่อยากไปวงใหญ่ แล้วก็ผู้ที่มีอาชีพผู้ที่มีหน้าที่ ในการเหตุการณ์ทำการสร้างนะครับแปลงหาให้หัวให้หน้าสวน ก็บ่อยากไปล่ำหลายแต่ว่าขันไปล่ำนะครับพี่น้องจ้างมือเศร้าล่ำแรง นี่คือสไตล์หมอลำคณะสงวนบันเทิงศิลป์ล่ำทำนองขอนแก่น ล่ำเมื่อกี้นี่บุญนำกำแตงนะครับพี่น้องติดตามได้ทางสถานีวิทยุ แล้วก็ล่ำต่อไปนี่ลูกเขยยังก่อน
ลูกเขยใหญ่มักหนาลูกเขยหลานางมุ่น
ลูกเขยใหญ่มักหนาลูกเขยหลานางมูน
เมียเหรียญสู้ผัวซ้ำซิ่งมา
แล้วก็เมียเด่นสู้ผัวซ้ำซิ่งมัก อ่าเป็นเรื่องที่สองเรื่องที่สามนี่คือเรื่องหยังก่อน
บุญนำ
บุญนำนี่เขาเล่าไปเมื่อกี้เนาะ
กำสนองครับ
บุญนำกับสนอง
ครับ
ฉะนั้นแล้วนะครับอาจารย์สนชัยฝากไว้ผู้ใดได้เบิ้งไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้หรือผู้ใดได้เบิ้งทางช่องทาง YouTube ทางสถานีวิทยุก็อย่าลืม นะครับติดต่อว่าจ้างก็ได้สงวนศิลป์สงวนบันเทิงศิลป์อยู่บ้านหัวฝายตำบลปอแดงอำเภอชะบด หรือบางคนเบิ้งทางช่องทาง YouTube หรือทาง ช่องสถานีวิทยุของเฮากะโทรมาติดต่อสอบถามกับอาจารย์สนชัยได้ จ้างเศร้าล่ำแรง ล่ำหนาไฟก็ได้ พี่น้องมีเงินสองสามหมื่นนะครับเพราะอยากจ้างหมอลำซิ่งอยากฟังเป็นเรื่องยาวๆยาวๆนะครับแล้วก็มีมีเดินก่อนแล้วก็มีเตยพร้อมเรียบร้อยหมด ติดต่อว่าจ้างได้ต้นฉบับลำทำนองขอนแก่นล้วนๆนะนะครับลำทำนองขอนแก่นล้วนๆเดี๋ยวอาจารย์สนชัยเสียให้นะครับพระเอกลำ ต่อไปให้ฟัง อาจารย์สงวนศิลป์สะก่อนผู้ต้นฉบับลำ สังวาสของ แม่อุดมศิลป์ นะนะครับให้ลำให้พี่น้องได้ฟังกันพ่อให้พี่น้องได้เป็นต้นแบบซื่อๆจากก่อนหนึ่งนะครับต่อจากนั้นแหละก็สิให้พระเอกเป็นล่ำล่า ฝากก็ไว้ย้ำเอาไว้นะครับพี่น้องต้องการอยากได้ติดต่อกับอาจารย์สนชัยบ่แพง หมื่นต้นๆคัดอยู่ไกลกับขอค่าน้ำมันเพิ่ม นะครับจ้างเศร้าล่ำแรง ใส่สุดเพชรเป็นซี่ล่ะพี่น้องหรือต้องการอยากได้สุดธรรมดาจัดให้ได้หมด ย้ำอีกครั้งหนึ่งหมอลำหมื่นต้นๆเนี่ยหายากล่ำเป็นเรื่อง ล่ำตั้งแต่สามทุ่มจนฮอด ตีหนึ่งตีสองเนาะ
ครับ
ถ้าเอาซ้ำนั่น นะครับเพราะว่าพี่น้องไปเบิ้งหมอลำซิ่งหรือไปเบิ้ง ตลดแห่ตะพระเทศเสียงจ้างหลายกว่านั้นเด้อพี่น้องพระเทศเสียงนี่นั่ง เทศอยู่สามธรรมาสแต่ว่ามีคนเบิ่งบ่เกินยี่สิบคน แต่ของในลำเป็นเรื่อง นะครับราคาบ่แพง ฝากกันเอาไว้ต่อไปจะให้ทางหัวหน้าคณะเพิ่นลำเป็นสังวาสจักหน่อยสักก่อนให้ฟังเสียงหมอลำเก่าๆนี่คือต้นแบบหมอลำเก่าๆนะครับ ลำโหลดสมวนเปิดโตเลย
ฟังเดอป่วงสนเสืออีสานเฮาพี่น้องเก่าจะได้ไรละเทียมศูนย์เก่าดอกหีบเดิม ปูนเป็นไว้ประเพณีต่อสืบจากหีบเบื้องเมืองบางเก่าลังยานแต่ของพลังศูนย์หีบประเพณีบาง
อืม
ศาสนาหลวงใหญ่ มาหอดสองพันปลายบ้านเมืองนี้ความสุขดอกทั่วดินแดนดาว
ได้แล้ว
เมื่อ ชาวนครกวางลาในบ่ได้เก่งบ่ได้เปลี่ยนหูผาดอกท้อได้ตำไม้ กาละพืชต้นบันดลเกิดกลางเมืองดอกไม่เป็นเสียพาอาพรได้ตุ้มหมใสสองเหลี่ยมเมียงบ้านในหุงเงี้ย
อืม
เขาและน้ำบ่ได้เตาตามสาฝูงลัวฟื้นบ่ได้ไปดงกวง ผิดกับข้าวสมัยกี้โบราณพอกับแม่บ่มีความอยากจูงอันใดเตเตดังดัง ว่าแต่มีเงินซื้อแนวใดบ้างอึดจากกระดาษกาพระเจ้าวันไหวนกหา
เออ
เขาลบไปเพราะว่าประมาทคือเงินตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเงินตาสิเกิดผาสุขใด ขออภัยหลายๆเสียงไอเหียบได้จักน้อยพี่น้อง
เออ แล้วก็อายุก็หลายแล้ว
เคยล่ำใส่ขี้
อืม
ขี้ตามกว่านี้นี่เป็นขี้ของพระเอกเขาของโกศลำเอ้าไปมาลาคอพ่อไปพระเอกของเฮาคุณโกศลำล่ำล่าอีพออีเมของเฮา
เออ
เป็นจังไดเนาะพี่น้อง ตะเวนใกล้ซองมาพอดีมันเต็มที่ผู้ละลำเมื่อยแห้งยังทนได้ กำลังใจอยู่ทางทาง พวกญาติวงวาน หวังว่าท่านบ่ลืมง่าย พ่อแม่เอ้ยลำตะเวนสามทุ่มแล้วในเกียงตะเวนสายพ่อเงยให้แล้วพี่น้องทางท้องเมื่อยมานุ่ง โอ้ยแล้วจึงว่า โอ้ยตาเอ้ย ตาวันทำสาวฟังลำไม่เสียได้อื่นสั่งเด้อละนาง ท้องฟ้าสางเช้าคณะสิจากน้องโอ้ยไก่แล้ว แม่นหางลา แม่นหางลาโอ้ยแฟน โอ้ยเฮ้ยน่ารักนาง มาบัดนี้มองสนามเลิกกวงกวงมองนางผู้มาชม อุกหัวใจได้ทั้งผมก่อนที่ไกลไล่ทาน มือถือไม่อยู่ทั้งห่านเสียหนาวอนก่อนที่สั่งเอาเอา เอา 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 แฟนผมเอ้ยนั่งแต่คำจนหอดแก่งยามเศร้าสิห่างกันได้น้อง เวทีมองนี่นั่นเคยทางงานไฟแสงสี กะสิเพพังลง พังลง เพื่อนสิคนออกเมื่อบาน นักแสดงอยู่ทั้งหันตาหวานหวานนงอ่างเครื่องการนอนหลับเก็บแล้วอีดลาว่าอ่อนแห้ง ตอนนี้ใกล้สิแกงเหลือตั้งแต่เด้อตัวข้าผม เป็นห่วงหลายแต่คนชม ก่อนสิไกลไล่ทาน สาวตาหวานก็ยังยิ้มเป็นแรงใจแต่หัวคำอย่าลืมพี่เด้อข้าไม่ก็คิดต่อน้องทางคุณแม่นซอยเคียง ลำจนไก่หวันเปียสิมึนเมื่อยโนไก่ใจก่อนสิไปยังคิดห่วงหลังนอกทางพี่ เสีย เจ้าผู้สีไปบ้าน พี่มีงานสิไปต่อโอ้โอ้ โอ้ โอ้ แฟนผมเอ้ยเขาได้มาพบพ่อกันนั่นแค่หนึ่งคืน หัวใจพี่บ่ปานเรือทูกคืนยามสิห่างนอกกันไกล เมื่อไม่ได้จักสิไปเฮียงไผ่จังสิคือไปเฮียงน้อง น้ำตาน้องไว้ห้ามนาง ฝากคำลาว่าเอิ้นสั่งอ๋ออ๋อ อ๋อ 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 ไกลเด้อหวังหวังผมขอเอิ้นมันสั่งความ เช่าคณะสั่งวันบันเทิงศิลป์ขอจากไปครั้งนี้จากไปแต่เราเพียงกาย ฝากหัวใจกับเสียงลำเออเออกับเสียงลำมอบได้นางนวลนอง ยามได้มองว่าเสียงอายมาลมไก่อายสิกลอมเสียง เป็นถาดดองเอาเสียงห้อง ไอ แม่นความแฟน แม่นความแฟนโอ้ยได้ยาย พอลาแล้ว
ผ่านไปนะครับพี่น้องเอาเป็นว่าอย่าลืมกันแล้วกันเด้อนะครับพี่น้องติดตามรับฟังแล้วก็อย่าลืมต้องการอยากได้นะครับหมอลำต้นฉบับลำเรืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นคณะสงวนบันเทิงศิลป์ติดต่อได้เลย นี่ที่อาจารย์สนชัยก็ได้หรือไปบ้านหัวฝายตำบลปอแดงอำเภอชนบทนะครับไปติดต่อจ้างเศร้าล่ำแรง นะครับหมอลำจ้างเศร้าล่ำแรงนี่ถือว่าความพร้อมนะครับแล้วก็ศิลปินนี่ก็บ่ได้อยู่ไกลกัน นะครับผู้ผู้ที่มีใจรักจังค่อยมาเฮ็ดได้ ฉะนั้นฝากกันเอาไว้มื้อต้นๆนะครับลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นหลายเรื่องนะครับมื้อนี้อาจารย์สนชัยกาฝากสำหรับทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมทางช่องทาง YouTube กับ Facebook กำลังไลฟ์สดอยู่ก็ดีก็ฝากคณะนี้กันเอาไว้นะครับต่อไปก็สิเป็นขุนพลลำเพิ่นนะครับลำเพิ่นผาฉากต้นฉบับลำเพิ่นผาฉากสิเป็นไปอย่างไรนั้นติดตามนะครับกับช่องสืบสานอารยธรรมและก็ช่องตามห้อยอารยธรรมของอาจารย์สนชัยเมื่อนี้คณะสงวนศิลป์ศิลปินทุกคนนะครับขอ ย่อมือประนมก้มกราบไหว้พี่น้องทุกท่านทุกคนเอาเป็นว่าฝากไว้ยะสไลเสียทิมของดีมุ่นเก่ายะสละเผาเสื่อเมื่อไปย่องผู้อื่นดี สงวนศิลป์บันเทิงศิลป์คณะนี้ให้จื้อจำจดให้พี่น้องเด้อทุกคนให้ฟ้าวติดตามนะครับผลงานการแสดงเรื่องเล่าสิเป็นไปจังไดนั้นตอนต่อไป ติดต่อสอบถามแล้วก็จ้างไปเบิ่งไปชมจ้างเศร้าล่ำแรงหมื่นต้นต้นสงวนศิลป์ขอลาพระจากให้พี่น้องทุกท่านทุกคนถูกหวยรวยเบอร์กันมืออื่นมือฮื้อนี่สุผู้สุคนเด้อสวัสดีครับ
ไป